สวัสดีค่ะ มาพบกับเล่นหุ้นไทยในต่างแดนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาเสนอเกี่ยวกับหุ้นที่จะขึ้น XD แล้วก็จ่ายปันผลในเดือนสิงหาคม 2565 นี้ค่ะ รายละเอียดจะมีอะไรบ้างนั้น ก่อนอื่นนั้นเขาบอกไว้เลยว่าจากการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะของช่องนี้นะคะ คือคนดู 100% เนี่ยจะกดติดตามเพียงแค่ 10% นะคะแล้วก็อีก 90% คือดูแต่ว่ายังไม่ได้กดติดตามนะคะ ถ้าเกิดอยากเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป ยังไงก็ขอให้กดติดตามให้หน่อยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า หุ้นตัวแรกนะคะ EPG นะคะ บริษัท Eastern Polymer Group จำกัดมหาชนนะคะ ก็จะขึ้น XD ในวันที่ 1 สิงหาคมนี้ค่ะแล้วก็จ่ายปันผลในวันที่ 19 สิงหาคมนะคะ ซึ่งเงินปันผลจะอยู่ที่ 0.19 บาทต่อหุ้นค่ะ ปันผลก็ได้มาจากกำไรสุทธินะคะ รอบผลประกอบการ 1 เมษายน 64 ถึง 31 มีนา 65 ค่ะ ซึ่งราคาปัจจุบันนะคะของ EPG ก็อยู่ที่ 9.10 บาทค่ะ ตัวต่อมานะคะ Brain นะคะ บางกอกแลนด์จำกัดมหาชนนะคะ ก็จะขึ้น XD ในวันที่ 3 สิงหาคมนะคะแล้วก็กำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้นในวันที่ 4 เลยค่ะ จ่ายปันผลนะคะในวันที่ 22 ค่ะ ซึ่งเงินปันผลจะอยู่ที่ 0.03 บาทต่อหุ้นนะคะ ก็เป็นปันผลจากกำไรสะสมค่ะ ราคาปัจจุบันนะคะก็อยู่ที่ 0.99 บาทค่ะ มาต่อกันที่ตัวต่อไปนะคะ BTS นะคะ BTS Group Holding จำกัดมหาชนนะคะ ก็ขึ้น XD ในวันที่ 3 เช่นกันนะคะ แล้วก็กำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้นเนี่ยในวันที่ 4 ค่ะ จ่ายปันผลในวันที่ 23 สิงหานะคะ แล้วก็เงินปันผลจะอยู่ที่ 0.16 บาทต่อหุ้นค่ะ ก็ปันผลก็มาจากกำไรสุทธิแล้วก็กำไรสะสมนะคะ รอบผลประกอบการ 1 เมษายนถึง 31 มีนาค่ะ ซึ่งราคาปัจจุบันของ BTS นะคะ ก็อยู่ที่ 8.60 บาทค่ะ ต่อกันด้วย KYE นะคะ บริษัทกันยงอิเล็กทริกจำกัดมหาชนนะคะ ก็จะขึ้น XD วันที่ 3 สิงหาเช่นกันค่ะ แล้วก็กำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้นในวันที่ 4 สิงหานะคะ จ่ายปันผลในวันที่ 22 สิงหาคมค่ะ เงินปันผลนะคะจะอยู่ที่ 8.55 บาทต่อหุ้นค่ะ ก็เป็นปันผลจากกำไรสุทธินะคะ รอบผลประกอบการวันที่ 1 เมษายน 64 ถึง 31 มีนา 65 ค่ะ ซึ่งราคาปัจจุบันของหุ้นนะคะก็อยู่ที่ 348 บาทค่ะ คลิปนี้ขอพูดเร็วไปเร็วนะคะ ไม่ยืดเยื้อนะคะ ตัวต่อมาเลยค่ะ TMW ค่ะ ไทยมิตซูวาจำกัดมหาชนนะคะ ขึ้น XD นะคะ วันที่ 3 สิงหาคม 2565 ค่ะ แล้วก็กำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้น 4 สิงหาคม 2565 ค่ะ วันจ่ายปันผลนะคะ 22 สิงหาค่ะ แล้วก็ปันผลนะคะอยู่ที่ 0.90 บาทต่อหุ้นค่ะ จากกำไรสุทธินะคะ รอบผลประกอบการ 1 เมษายน 64 ถึง 31 มีนา 65 ค่ะ ราคาปัจจุบันของหุ้นนะคะอยู่ที่ 33.75 ค่ะ และมาต่อที่ตัวสุดท้ายเลยนะคะ PTL ค่ะ Polyplex ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะคะ ขึ้น XD ในวันที่ 5 สิงหาคมค่ะ แล้วก็กำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้นวันที่ 8 สิงหาค่ะ จ่ายปันผล 25 สิงหาค่ะ แล้วก็เงินปันผลนะคะ ก็จะอยู่ที่ 0.34 บาทต่อหุ้นนะคะ ก็เป็นปันผลจากกำไรสุทธิค่ะ รอประกอบการ 1 เมษายน 64 ถึง 31 มีนา 65 ค่ะ ซึ่งราคาปัจจุบันนะคะของ PTL ก็อยู่ที่ 20.80 บาทนะคะ ก็ครบไปแล้วนะคะสำหรับหุ้นที่จะขึ้น XD แล้วก็จ่ายปันผลในเดือนสิงหาคม 2565 นี้นะคะ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการลงทุนแล้วก็ศึกษาก่อนการลงทุนทุกครั้งนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เล่นหุ้นไทยในต่างแดนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ